สวัสดีครับ ใบบุญอิ่มใจ วันนี้พามาเที่ยวชมวัดถ้ำพระธาตุนะครับ เป็นวัดที่อยู่เชิงเขาแล้วก็ถ้ำจะอยู่บนเขานะครับ เป็นวัดแห่งหนึ่งที่มีผู้คนเข้ามากราบไหว้และเที่ยวชมกันนะครับ แล้วเราก็จะได้เข้าไปเที่ยวชมกันนะครับ ก็จะมียอดเขาอยู่ข้างบนต้นไม้เขียวชอุ่มครับ วัดที่อยู่ติดเขานะครับ ดูภายในบริเวณวัดก่อนนะ ดูร่มรื่น สวยงามมากครับ มาดูต้นตะเคียนคู่นะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเม็ดเม็ดเลยครับ เม็ดกว่า สองต้นนี้เท่ากันเลยนะตะเคียนคู่ครับ
อะไรสองห้าเหรอสองสองได้เลขสอง
เนี่ยครับเป็นต้นตะเคียนคู่ครับ
อีพ่อ
ต้นใหญ่มาก
หนูได้เลขสองเหมือนอีกอันนึงไม่ใช่เหรอ
นะครับ ก็จะมีผ้าสีมาผูกนะครับ
ด้วยอ่ะ
ใหญ่จริงๆนะครับเนี่ย
มาดูด้วยอ่ะดูสิ
น่าจะสี่คนโอบครับ ห้าคนโอบได้นะครับ ใหญ่มาก เป็นตะเคียนคู่ครับ ยาวประมาณสักน่าจะถึงสิบเมตรครับ
นู่นในกระมัง
นะครับ
นู่น
ก็จะมีคนมากราบไหว้ขอโชคขอลาภจากต้นตะเคียนคู่นะครับ
ในกล่องใหญ่
ยาวต้นละสิบเมตรนะครับ ครับบรรยากาศภายในวัดธรรมธรรมพระธาตุนะครับ
แม่ แม่ใส่ ไม่กิน แม่จ๋า มะม่วงน่ารักเนาะ
นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ที่มองเห็นหลังคาอยู่นะ นี่ก็คือเป็นพระธาตุนะครับ เป็นพระธาตุ สูงอยู่ครับ สูง ใหญ่ สำหรับองค์พระก็ยัง สวัสดีครับ ใบบุญอิ่มใจ วันนี้มาเที่ยวชมที่วัดอะไรนะครับ
วัดถ้ำพระธาตุ
วัดถ้ำพระธาตุทางขึ้นดูชันไหม ดูดิชันมากเลย สองร้อยสี่สิบหกขั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปชมถ้ำพระธาตุอยู่ข้างบนด้วยกันนะครับ ไปเลย เดินขึ้นไปเลยครับ
สองตัวนู้น ไม่สองตัว ปล่อยเลย อืม
อะไรครับ โอ้กิ้งกือเหรอ
ตัว
เออ ไป
ไป
เออ ช้าๆนะครับ ทางมันชัน ทางมันชันนะครับ
เจออีกแยะ ฉันเจอกิ้งกือตัวใหญ่อีกแล้ว
เห็นไหม นะครับ ดูทางขึ้นชันนะครับ
โอ้เจอกิ้งกือ
ชันมาก
อะไรอยู่ตัวอะไรไม่ชอบกินมาก่อน
เดี๋ยวนะครับ บนเขานี้เป็นป่าไม้ที่เขียวชอุ่ม มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ เขียว ร่มรื่น ลื่นดีครับ
พ่อ
เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นดีมากเลยครับ น่ามาเที่ยวชมนะครับ
แม่เมื่อกี้นี้แม่เห็นปะ
ได้กี่ขั้นแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากได้มันเยอะ
ไปขึ้นไปเลย ชันหน่อยนะครับ ค่อยๆขึ้นไป ค่อยๆเดิน
เนี่ยเห็นป่ะตรงนี้หนูก้าวข้าม
นะครับสวยงามมาก
สูงใช่ไหมเนี่ยสูงเนี้ย เนี่ยสูงเนี้ยเนี่ย สูงเนี้ย สูงใช่ไหม
นะครับ
เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยเลย
จะมีต้น
ก้าวข้ามเนี่ย
รากไทรขึ้นนะครับ ตรงริม
ทำไมช่องนี้คนเยอะจัง
เขานะครับ เขาเป็นเขาหินปูน
ตัวใหญ่ กว่าที่บ้านเยอะเลย
ดูทางขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าชันอยู่นะครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ข้างบน กราบองค์พระกันก่อนนะครับ ดูนะครับ มองไปฝั่งกันโน้นก็เป็น ป่าเขา บรรยากาศดีครับ อันนี้ครับ ดูหน้าถ้ำนะครับดูปากถ้ำเราจะเข้าลงไปนะครับ นี่ นี่เป็นทางลงนะครับ ไปกันยัง
ไปจ้า
ชันหน่อยนะครับทางลง นะครับ